ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 68 นะครับ เพราะนั้นใครอยากฝากเงินฝากที่ไม่ใช่ฝากประจำเนี่ยนะครับ แต่ให้อัตราดอกเบี้ยสูงเป็นฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงถึง 2% ต่อปีนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ฝากตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะครับ 30 ธันวาคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับ มาฝากกันเลยนะ ใครสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แคมเปญเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.0% ต่อปีนะครับ 2% เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2567 นี้เลยนะครับ หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือโครงการสิ้นสุดระยะเวลาก่อนนะ แต่ตอนนี้โครงการยังไม่สิ้นสุดนะครับ สามารถที่จะมาฝากกันได้เลยนะครับ บุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันรายละเอียดแคมเปญผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนะครับ ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2% หลังจากนั้นใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณขณะนั้น แล้วก็หากมีการถอนเงินฝากนะครับ ทั้งเงินต้นหรือดอกเบี้ยนับจากวันที่เปิดบัญชีนะครับ ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 หรือปีหน้าเนี่ยนะครับ ให้ถือว่าเป็นการปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้นะครับ โดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือนับจากวันที่เปิดบัญชีจนถึงวันที่ปิดบัญชีในอัตราดอกเบี้ย 0.25% ต่อปี ทั้งนี้หากดอกเบี้ยที่จ่ายในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยตามงวดบัญชีนะครับ วงเล็บวันที่ 29 มิถุนายน และ 29 ธันวาคมมากกว่าดอกเบี้ยที่ควรได้รับจริงจากธนาคาร จะหักส่วนที่เกินไปจากเงินต้นคงเหลือจากบัญชีผู้ฝากนั่นเอง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ เปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดา คณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ สถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคลหจก บจก บมจ นะครับ และบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศกลุ่ม 1 2 3 และ 9 นะครับ เปิดบัญชี 1 รายต่อ 1 บัญชีไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้ จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ปีละ 2 ครั้งในวันที่ 29 มิถุนายน และ 29 ธันวาคม โดยคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ของธนาคารธอส.นะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เท่านั้นนะ เพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง 31 ตุลาคม 2567 เท่านั้นนะครับ แคมเปญเนี้ยไม่มีระบุระยะเวลานะครับว่าสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่นะครับ เพราะนั้นถ้าในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเราอาจจะสวิตช์นะครับตัวบัญชีเงินฝากไปฝากบัญชีอื่นก็ได้นะครับ ก็จัดสรรเอานะ ก่อนจากกันขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธอสมาณที่นี้นะครับ ธนาคารธอสนะครับมีศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพนะครับ 026459000 นะครับ กด 33 พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง บางครั้งเราโดนมิจฉาชีพนะครับ โทรมาหลอกโทรมาก่อกวน อย่าเพิ่งเชื่อในสายนั้นนะครับ ให้โทรมาที่ธนาคารต้นทางเพื่อสอบถามข้อมูลนะครับ จะได้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ไม่งั้นจะโดนหลอกนะครับ เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังระบาดในช่วงนี้ เพราะนั้นเรามาระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ สามารถติดตามข่าวสาร 026459000 หรือ www.ghbank.co.th ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ 3 ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมล หรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเอง และตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่น ซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ 3 ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐ สวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1213นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย